สาวเมืองพิจิตรอดีตชาละวัน เธอลูกใครกัน เราจะแม่จันแสงส่อง หรือเป็นเชื้อชาติทายาทสะเภาทอง อยากเป็นอาเชไวเร่ขาบน้องพากับวังทองเขาครองแน่นอน สวัสดีครับพี่น้อง แฟนเพจ FC ครับวันนี้ ทีมละนักขาลำนับเสียวใหญ่ครับพบพอกันที่วังชาละวันครับนี่วังแขพี่นะครับ มาหอดใหม่ๆครับเตรียมอุปกรณ์ลงไปแล้วครับติดตามครับพี่น้องครับสิมานบ่มัน บักลอยตามายังทางนี้แหละมื้อนี้เอา ติดตามครับ
มือรุ่นว่าแน่นอนมือรุ่นว่ามือไม่เลยครับ
โอ้นี่แหละครับนี่มองลอยตามันเป็นลักษณะนี่แหละ เบิ่งรถเนี่ยคนสูงผู้ละ170 180เนี่ย เห็นแต่หัวดำแนมดำแนมเนี่ย ยกหัวนี่ขึ้นให้พี่น้องเบิ่งอีกก็ได้ตึงๆขึ้น เนี่ยโอ้ยหุ่น
ราคาหัวนี่ไอ้บอกว่า
บางแน่ครับหัวนี่ วังดังว่านี่ก็1,400ครับ1,400กว่า
เบอร์ได้ไอ้เบอร์ได้บัญชี
เบอร์ 10เนี่ย
โอ้วันได้ด้วย
วันหนึ่งเบอร์9ครับอันนั้น50ตา35นะ
คนแมวบ่ไอ้
ขนแมวขนแมว นี่เป็นไง เบิ่งผู้นี่ผู้จับป้องครับโอ้ยเป็นไงพี่น้อง
ได้แน่บ่ได้แน่บ่
โอ้ยมื้อนี้กำลังเริ่มเนี่ยได้แน่แล้วเด้มื้อนี้ ได้ตุนดาวเด้ พี่น้องไงมาติดตามมั้งเด้อมื้อนี้
ต่อไปช็อตต่อไป
มาแล้วครับนี่ได้ไล่ม่องซอยกันผู้หนึงว่า ส่งคืออยู่ว่าปลดบ่ทันขึ้นมาอยู่เด้มานำกัน4-5คนละมื้อนี้ครับ พอกันแล้วครับมื้อนี้ครับชุมพลบุรีแดนสตึกเลยครับมื้อนี้
ตามมาโอ้
จัดแล้วจัดแล้ว
ได้มาแล้วมาแล้ว
ฮะ
หัวหน้ามาแล้วหัวหน้า
ว่าไหนเนี่ยโอ้หุ่นเห็นบ่ปลา นั่นแม่นแล้วนี่เอ้ยหุ่น โอ้ตาได้นี่60หมดดิ สิ ปลาขาวสูตรแม่โอ้หุ่นนี่พวกเราหมานก็โม มันมาหวดนี่ว่าหันหวดหันก็ว่าป่อหางแตนบางอย่างหนึ่งแตนลุ่มเบอร์แลนหนีฟันละวันเลย
ลดให้เหลือ1,000 40 นั่น
วันนี้นะอีสานบ้านของเฮามาเบิ่งซอยกันพี่น้องเอ้ยเพิ่น
แม่นบ่มีบ่ครับ เบิ่งให้แหน่
เราคิดอีกพัน
เออเนี่ย ถืกบ่ถืกก็ได้ เพื่อลุ่มเดียวคนเนี่ย หัวเดียว มองหัวเดียว ลุ่มสี่ ลุ่มสี่ ลุ่มห้า บางอีสานบ้านของเฮา
เบิ่งแหน่ เบิ่งแหน่
เบิ่งแน่น่ะ เบิ่งแน่น่ะ
ครับ บ่ได้เฟกเลยครับ บ่ได้น่ะ ของจริงเลยครับ สดๆ จากไร่ครับ ของจริง เกียกมองอยู่
นี่
ได้ถ่ายทำ
ครับ
เอ้ย
เป็นตัวแสดงตัวจริงเลยครับเนี่ย ติดตาม ฝากติดตาม ครับ หากินเนาะ พอมีกำลังใจ
ตัวแสดงก็บ่ได้จ้างกันมาเด้ มีแต่เรากันจ้าๆ เลยบางเนี่ย ตรงสิแหม มาของได้ยังไงนี่ ตาสี่เส้น
เออ เบิ่งนี่ครับ แฟน
นี่
แฟนคลับ มึงเป็นแฟนคลับ
แฟนคลับ ติดตามนะครับ ติดตาม ฝากติดตามนะ กดติดตาม
เออ
พอมีกำลังใจลุยมื้ออื่นเนาะครับเนาะ
เออ เอาไปปลดมองซอยเพิ่นกัน พี่น้องครับ
ครับ
เออ จังค่อยเบิ่งกัน ต่อกันต่อไป อีสานบ้านของเฮาครับ หาอยากหากินครับ มื้อนี้ก็ได้การคือกันแล้วครับ หมานคือเก่าครับ ทั้งขาวอีไทย ทั้งบักลอยตาทำงานแล้วครับ สี่เส้นห้าลอยตาครับ ขอบคุณ ขอบคุณพี่น้องที่กดติดตามและรับชมช่องนี้นะครับ โอกาสหน้าหรือว่ามื้อหลังเฮาค่อยพ้อกันใหม่เนาะครับเนาะ โอกาสนี้ขอกล่าวคำว่าขอบคุณและสวัสดีครับ